ไปดูเรื่องของการติดตามเฝ้าระวังมาตรการตรวจสุ่มพกพาอาวุธสิ่งผิดกฎหมายค่ะซึ่งทางโรงเรียนมัธยมยะลาค่ะก็ไม่กังวลเพราะว่าดูแลความปลอดภัยนักเรียนอย่างเข้มงวดค่ะ โรงเรียนมัธยมในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะมีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนในขณะอยู่ภายในโรงเรียนอย่างเข้มงวดหลังห่วงที่ผ่านมานะคะได้เกิดเหตุร้ายกับนักเรียนที่ใช้อาวุธมีดแทงกันภายในโรงเรียนมัธยมที่กรุงเทพมหานครทำให้ผู้ปกครองนักเรียนนะคะกังวลในความปลอดภัยของลูกๆที่ไปโรงเรียนค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางด้านของนายนพดลมุนีรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงยะลานะครับก็ได้เปิดเผยว่ามาตรการในการดูแลนักเรียนนะครับของโรงเรียนในส่วนของการพกพาอาวุธหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในโรงเรียนทางโรงเรียนได้มีการสุ่มตรวจนะครับนักเรียนอยู่ตลอดเวลาเป็นประจำทุกๆวันแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการตามปกติอยู่แล้วส่วนการเฝ้าระวังภัยอันตรายนะครับที่จะมีนักเรียนภายนอกนะครับผู้ที่สวมชุดนักเรียนเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็มีการกลัวว่าจะมีการแฝงตัวเข้ามาทางนักเรียนก็มีระบบในเรื่องของการแจ้งเหตุผ่านโซเชียลมาให้กับคุณครูที่ปรึกษานะครับแล้วก็คุณครูหรือว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้เข้าไประงับเหตุได้ทันท่วงทีนะครับก็ไม่ทำให้เกิดเหตุกับเด็กนักเรียนส่วนความปลอดภัยรอบๆก็มีการจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับได้เฝ้าดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
สำหรับในพื้นที่ของโรงเรียนนะคะก็รับประกันความปลอดภัย 100% ค่ะได้เฝ้าระวังอยู่ตลอดในการที่จะดูแลลูกๆนักเรียนให้ได้รับความปลอดภัยในการเข้ามาศึกษาในโรงเรียนรวมถึงความสะอาดของห้องน้ำก็มีครูเฝ้าเวียนดูอยู่ตลอดเพื่อไม่ให้มีการมั่วสุมของนักเรียนมีระบบการดูแลพฤติกรรมของนักเรียนให้ปฏิบัติตนเป็นไปตามระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนค่ะในส่วนของเด็กที่สูบบุหรี่นะคะตอนนี้ก็ลดลงและมีเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าบ้างก็เฝ้าดูแลเฝ้าระวังคอยอบรมสั่งสอนนักเรียนถึงพิษภัยอันตรายที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าให้กับนักเรียนที่อยากจะทดลองสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ค่ะ